ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์ปั่นไปหาดวอนกันนะครับผมโอ้ท้าทายคลื่นมากเลยนะ เดี๋ยวนี้คลื่นมันค่อนข้างแรงนะ เช้านี้คลื่นแรงเลยเรามาอยู่ประชันคลื่นกันตรงนี้เลย แต่วันนี้จะพาปั่นไปหาดวอนกันนะครับผมจากปลายแหลมแท่น ตรงนี้ปลายแหลมแท่นล็อก19ล็อก20นะครับผมเช้านี้ก็ตอนนี้ 6:39 น.น้ำก็ขึ้นสูงสุดในรอบเช้าแล้วตอนนี้ สูงสุดในรอบเช้าจะประมาณ 3.4 เมตรนะ ตอน 6:58 น.คลื่นแรงเลย แล้วมันก็พัดพาขยะอะไรไม่รู้จากท้องทะเลมาพอสมควรนะในเช้านี้ อุณหภูมิเย็นๆ เราจะรอดูคลื่นถาโถม เอาล่ะ เดี๋ยวพาปั่นไป สักหน่อยเพราะว่าแบตจะหมดจะได้ เอาไมค์ออกเพื่อที่จะชาร์จแบตได้ อุ๊บ ใครอยากดูบรรยากาศยามเช้านะครับกับ สายปั่นก็ตามมาไป เริ่มต้นเดี๋ยวไปเริ่ม หยุดอยู่ช่วงปลายหาดบางแสนกันอีกหน่อยนึง ก่อนที่จะ ปั่นไปหาดวอน ดูสิคลื่นแรงเชียว เช้านี้ก็เริ่มตั้งโต๊ะตั้งอะไรแล้วนะครับผม สวัสดีนะครับน้องสายใช่ไหมเนี่ย เห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรม ไซวอล์กบางแสน อันนี้แหลมแท่นแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น ปลายหาดบางแสนแล้วนะครับผม นี่โรงแรม S2 อยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เบรคฟาสต์ตอนเช้าเริ่มขึ้นแล้ว เมื่อจักรยานวันนี้ลืมสูบลมมา ตรงนี้โค้งโรงแรม S2 เข้าสู่ปลายหาดบางแสนแล้วนะครับผม อย่างรวดเร็ว เห็นไหมเช้านี้น้ำขึ้นสูงเลย เดี๋ยวแต่ก่อนจะไปอีกละลอกผมหยุดขอกินกาแฟก่อนนิดนึง บรรยากาศดีจังเลยครับใช่แล้วตอนเช้าก็จะเป็นอย่างนี้แหละไม่ค่อยมีผู้คนหรอกว้าว มีนางเงือกมานอนอยู่นี่ เธอเป็นอย่างไร <laughs> ทำไมถูกสาปกลายเป็นทรายอย่างนั้นล่ะ โดนกระทืบด้วย <laughs> โอ้โห มีนางเงือกด้วย เนี่ยนะครับผมก็พวกโต๊ะพวกเตียงก็เริ่ม ระดมพลมาแล้ว เดี๋ยววันนี้ เนี่ยก่อนจากปั่นจักรยานไปต่อขอกินกาแฟก่อน ให้มันหมดกระป๋องนี้ดีกว่า รู้สึกมันจะหกด้วย ตอนนี้ระดับน้ำนะจะขึ้นสูงสุดตอนเช้าก็ 3.4 เมตร ก็ประมาณเนี้ย 3.4 เมตร แล้วก็จะลงมาช่วงเที่ยง แล้วก็จะขึ้นอีกทีหนึ่งตอนช่วง 18 นาฬิกาตอนช่วงเย็นนั่นเองตอนช่วงพระอาทิตย์ตก สวัสดีครับดื่มในบรรยากาศดีทุกวันเลย วิวสวยมากนะครับคุณ อริ ทะเลที่ไหนครับบรรยากาศดีจังทะเลที่บางแสนนะครับผมคุณยูป้าช็อปบางแสน สวัสดีนะครับคุณจี๊บ drink ครับ drink cafe in the coffee เอ้ย drink coffee in the cafe วันนี้เรามา drink coffee on the beach เลยทีเดียวเชียวนะครับในช่วงที่น้ำขึ้นแล้วนี่ ดูนะดูกราฟเห็นไหม กราฟมันขึ้นสูงสุดตอนเช้าเนี่ย 3.4 เมตร 6:58 นาทีตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย48 58อีก10นาที อีก10นาทีก็ขึ้นสูงสุดในรอบเช้าเดี๋ยวก็จะลงไปในรอบบ่ายนะ ขนาดดูในไลฟ์ยังสดชื่นเลยค่ะโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น มาเดี๋ยวเราปั่นไปต่อ นี่นะครับจักรยานสีแดงไม่ใช่จักรยานสีเหลือง เหมือนจักรยานขี่เองไม่มี ใครมาลากไป ทางเดินของใครของมัน และฉันกับเธอจะไปด้วยกันปั่นไปพร้อมกัน จักรยานสีเหลืองโอ้ย พยายามจะให้มันเข้าให้ได้นะจักรยานสีเหลือง อ่ะไป นะครับผมยามเช้านี้เห็นไหมพี่เขาก็มาตั้งเต็นท์กันไหมยามเช้า ก็เช้าๆนะครับผมถ้าไม่ใช่ช่วงหยุดยาวเทศกาลอะไรก็ จะโล่งๆแบบนี้แหละ อันนี้คือ free zone นะ free zone ล็อกที่8 free zone สุดท้ายปลายหาดบางแสน free zone ก็จะมีอยู่8จุดด้วยกันนะครับผม ตรง free zone เขาก็จะมีจัดทุ่นลอยน้ำแบบนี้ไว้เพื่อที่จะให้เดินดู ท้องทะเลในยามเช้า สวัสดีนะครับคุณนิด เอ๊ะทำไมปั่นที่นี้หอบแล้ว ไม่สิ มันเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมมันเป็นเอฟเฟกต์เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราปั่นจริง ไม่ใช่ปั่นแบบมโน เอาละเดี๋ยวจะปั่นไปจากนี่ล็อกที่84นะปลายหาดเลยล็อกที่84เราจะปั่นไปอันนี้ล็อก83แล้ว ล็อกมันก็ไม่ได้ห่างไกลมากนะเห็นไหมล็อก82เราจะปั่นไปล็อกที่1ต้นหาดบางแสนเลย หาดบางแสนประมาณสัก2 กิโลเมตรเนี่ยมั้งถ้าจำไม่ผิด2 กิโลเมตรหรือ 2.6 กิโลเมตรจำไม่ได้ เคยวัดด้วย Google อยู่ แต่ถ้าไปถึงหาดวอนนี่ประมาณ 4.4 กิโลเมตร ตีไปง่ายๆเลขกลมๆที่จำได้ก็4 กิโลเมตรแล้วกัน ขอบคุณนะครับคุณวันส่งดอกกุหลาบให้กันด้วย ระวังชนต้นมะพร้าวเดี๋ยวมันจะหักเหรอ น่าจะเป็นห่วงสุขภาพรถจักรยานเรานะไม่ใช่เป็นห่วง ต้นมะพร้าว อุปกรณ์เพียบนะจักรยานเรานะ อยากไป นั่งริมทะเลทุกวันเลย ต้นว่าชอบไหว้เจ้าพ่อแสนก่อนอ๋อ ปีนขึ้นเขาสามมุขบ้างไหมครับ เรื่องจริงป่ะเรื่องตำนานพี่เล็กก็เรื่องเล่าก็ต้องมี เขาโครงของจริงบ้างอะไร ผมเคยปีนขึ้นเขาสามมุข วัน หลายๆวันก่อนอาทิตย์ก่อนมั้ง หอบแหกๆเลย สักการะเจ้าพ่อแสนนะครับรวย พารวยมั่งมีเงินทองเศรษฐีเห็นไหม ปั่นขึ้นเขาสามมุขนี่ระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรนะแต่ว่าการขึ้นเขามันค่อนข้างโอ้โหใช้พลังเยอะมาก ปั่นแล้วหอบแบบสุดๆเลย ต้องนั่งแบบ พักเป็นระยะ เอ๊ะเขาจะเก็บอันนี้เหรอ เหมือนเขาจะเก็บไอ้ทุ่นลอยน้ำแล้วนั่นเห็นไหมทุ่นลอยน้ำ ถูกเอามาใกล้ฝั่งแล้ว หรือว่าหมดช่วงฤดูกาลแล้วจะเก็บแล้ว free zone เหมือนเขาจะมาลื้อแล้วยังไงเนี่ยทำไมไอ้ ทุ่นลอยน้ำนี่ บางทุ่นมันเหมือนกับจะถูกเก็บรื้ออันนี้ free zone ที่3เห็นไหมเมื่อกี้ที่เราผ่านมาจะเป็น free zone สุดท้ายปลายหาดบางแสนเป็น free zone ที่8นะ ตลอดนะทำไรครับ สวัสดีนะครับคุณกะเพราหมูปั่นจักรยานเล่นๆเฉยๆนะครับผมในยามเช้านี้ที่ จาก แหลมแท่นมา ปลายหาดบางแต่ต้นหาดบางแสนจะไปถึงหาดวอนนภาไหม ตอนนี้เริ่มหอบแล้ว นี่น้องๆเขาไม่คิดจะหลบหลีกแล้วเหรอ ผมเห็นจักรยานเราหน้าเกรงขามไม่ไง เดี๋ยวไปหยุดอีกทีนึงจะช่วง น่าจะช่วงอะไรนะวงเวียนบางแสน แต่ถ้าหยุดวงเวียนบางแสนแล้วก็คงเหนื่อยแล้วนะบรรยากาศกำลังดีสวยๆเลย มีไหมครับที่พักราคาถูกแถว วอนภาหูแถววอนภานี้ค่อนข้างแพงนะครับ 1,000ราคาถูกนี่ ผมว่ามันเริ่มที่1,000อะหาดวอนภามัน ส่วนใหญ่เป็นโรงแรมใหม่ๆนะ อย่างมารีน่า หาดวอนภา ส่วนใหญ่ผมจะเชี่ยวชาญตรงโซน แหลมแท่นนะครับผม บ้านอยู่ตรงโซนแหลมแท่น โอ้โห เดี๋ยวนะเราต้องหามุมที่ สามารถ ถ่ายพระอาทิตย์ได้แบบ สวยงาม production ระดับฮอลลีวูดรัชดาเลยนะเดี๋ยวนะขอถ่ายแบบช่วงที่พระอาทิตย์โผล่ โอ้โหเห็นไหมโอ้โห ที่ไหนครับที่นี่ที่หาดบางแสนนะครับผม เราอยู่ตรงด้านหลังวงเวียนบางแสนตอนพระอาทิตย์กำลังโผล่พ้น ฟากฟ้าโผล่พ้นขอบตึกขึ้นมานะครับผม เคยพักข้างหลัง Heritage 600 จน 800 ราคาขึ้นอ๋อสามารถเอารถจอดได้หน้าบ้านพักอ๋อหลัง Heritage บางแสน Heritage ฝุ่นค่อนข้างเยอะมองไม่เห็นเขาฉลากมองไม่เห็นเกาะสีชังซึ่งถ้าบรรยากาศปกตินี่ผมจะมองเห็นเกาะสีชังจากที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ย เสียงไมค์เข้าหรือเปล่า เพราะบางทีออกมาไกลๆกล้องแล้วเสียงไมค์ไม่เข้านะ ก็เช้านี้ก็เดี๋ยวจะปั่นไปตรงถึงหาดวอนนภาเดี๋ยวก็จะปั่นกลับมา ถ่ายรูปลงในเพจของเรานะครับเพจมีเพจชื่อบางแสนแหลมแท่นวันนี้นะครับผมนอกจากที่ออกมาไลฟ์อย่างนี้แล้วผมก็จะถ่ายรูปลงเพจเล่าเรื่องราวนั่นนี่นู่นด้วยนะครับก่อนจะขึ้นไลฟ์ก็ใครอยากดูบรรยากาศสดๆก็ผมก็จะ แนะนำไว้ในเพจด้วยว่า ขึ้นไลฟ์แล้วนะฮะใครอยากมาดูก็มาดูอะไรประมาณนี้ ก็ ใคร ใช้พิมพ์มาร์คซักเกอร์เบิร์กก็ลองไปดูได้เดี๋ยวนะเขาติดไมค์ดี ก็เดี๋ยวจะพาปั่นไปที่หาด วอนนภา อุ๊บ โอ้โหนี่มันฮอลลีวูดติดต่อแน่เลยนี่มุมกล้องแบบนี้ฮอลลีวูดที่รัชดานะ <laughs> มีใครทันไหมนี่ฮอลลีวูดที่รัชดา โอ้ย my god แว่นเราตกเลย อย่าพังนะ โอ้โหมีร่องรอยความเสียหาย ตอนนี้ก็คือตรงนี้นะหาด บางแสนล่างนะครับผมตรงล็อก14เลยวงเวียนบางแสนมาหน่อยเดียวเอง อึ๊บ ไปต่อพี่ปูมาเมื่อไหร่เนี่ยพี่ปู18มีนานี้นะครับปูพงศิษฐ์คัมภีร์ที่สกาล่า เคยไปดูแกครั้งหนึ่งบัตร 3,000 มั้งนั่งในร้านเหล้าอะไรแบบนี้แหละ อยู่หน้าเวทีเลย ปูคัมภีร์สมัยเด็กสมัยเรียน เขียนคำว่าคัมภีร์ติดไว้กระเป๋านักเรียนเพื่อนเพื่อนหมั่นไม่ใช่เพื่อนเพื่อนเนี่ยรุ่นพี่หมั่นไส้ ตบหัวเราเฉยเลย <laughs> มันเท่อะ เดี๋ยวนะเราไปหาที่หยุดตรง หาดบาง ไปหาดวอนตรงนี้เพื่อที่จะ เปลี่ยน อุปกรณ์ ของเรานิดนึงชาร์จแบตเพราะว่าแบตมันเตือนละ เรามาอยู่ตรงนี้กันเล็กน้อยนะครับผม อุ๊บ จอดไว้นี่ หาดบางแสนล่าง ก่อนที่แบตเราจะหมดนะ ไม่เป็นไรแต่ผมจะเอาไมค์ออกเฉยๆเอาไมค์ออกจากกล้องแล้วก็จะใช้ที่ชาร์จแบตของเรา เรามีที่ชาร์จแบตมาแต่เตรียมอุปกรณ์หน่อยแต่มันจะใช้ไมค์ไม่ได้ มันจะใช้ไมค์ นี่นะครับผม อีลูป <laughs> ได้ขายของเนี่ย เห็นไหมตรงนี้ก็จะมีปลายหินที่แบบเหมือนโซนปลายหาดบางแสนเลย ก็เขาเอาไว้กั้นพื้นที่กั้นอะไรนะ จะมีคนชอบเอาของมาตกแถวนี้แล้วตกแล้วไม่ได้นะ <laughs> นี่ฮะเห็นไหมโซนหาดวอนนภานี้ก็จริงๆก็เล่นน้ำได้นะแต่ค่อนข้างหินเยอะมากกว่าหาดบางแสนส่วนใหญ่ถ้าจะเล่นน้ำเขาก็จะไปหาดบางแสนมากกว่า อันนี้ก็เป็นสวนสาธารณะเล็กๆน้อยๆนิดนึงตรงนี้ ดีนะได้เที่ยวทะเลทุกวัน <laughs> เสร็จแล้วก็ต้องเข้าไปนั่ง จุ่มปุ๊กอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ครับ <laughs> ตอนนี้งานก็เริ่มมาแล้วแต่ว่า ก็ยังดีนะที่เราได้ทำงานที่ เรายังรักกับมันอยู่นะครับผมก็ทำงานเขียนหนังสือไป เขียนไม่ออกคิดไม่ออกก็จะเดินมาทอดถอนหายใจที่ริมท้องทะเลโอ้โห อันนี้นะครับเรามาที่โซนหาดบางแสนล่างเดี๋ยวเรา แบตเราเหลือแบตเรามีเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย เราจะปั่นไปที่หาดวอนปลายหาดวอนดีกว่า งานสวนสาธารณะกองช่าง ปั่นไปปลายหาดวอนอยู่งั้น เดี๋ยวนะ ขอจัดแจงอุปกรณ์ก่อน โซนนี้ก็จะมีนี่ที่พักเยอะแยะมากมายเนี่ยคาม KALM เนี่ย ผมว่าวิวมันสวยดีนะ KALM อยากไปเที่ยวจัง มาวันอังคารนะครับจะเป็นวันหาดโล่งๆถ้าเป็นวันอังคารนะถ้าไม่อยากเจอผู้คนมาก อันนี้เห็นไหม ผมว่ามันก็เท่ดีนะ คาม อยู่ติดริมทะเลเลย อันนี้ก็จะเป็นร้านเดอะซี ร้านนั่งดื่มนั่งชิล ร้านเด็ดประเทศไทย <coughs> แล้วก็ติดกับร้านวอน อันนี้ก็ร้านวอน เลยไปนี่ก็จะเป็นร้าน Coffee Meeting Meeting Cafe แล้วก็ ข้างๆก็คือฮังก้า ฮาโบนี่ก็คือฮังก้าผับนะที่ผมชอบมาบ่อยๆก็คือจะเป็นโซนเกาหลี เพราะว่าหน้าตาเราออกละไม้คล้ายกับ วอนฮยอนบินเราก็เลยมาโซนเกาหลี <laughs> เห็นไหม มีลังอย่างนี้ก็เกาหลีแล้วนะฮะ ฮังก้า ตรงนั้นก็จะเป็นร้านชื่อ โซเมก ตอนกลางคืนก็จะเป็น มีดนตรีแสดงสดนะครับผม ข้างบนนี้ก็ขึ้นไปก็จะเป็นที่นั่ง มองดู วิวหาดวอนได้เลย หรือใครจะซื้อโซจูมานั่งเอา feel เอาบรรยากาศเป็นโอปป้าอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เหนื่อย ฮังกามาด ไปด้วยสิไม่รู้จักทาง มีที่ดินพร้อมขายไหมครับแบบติดหาดโอ้โห เดี๋ยวผมไปถาม นายกตุ้ยกันนะเมื่อกี้ก็มีนายกตุ้ยบ้านเลขที่9อยู่ติดทะเล อันนี้ก็พวกปลาหมึกนะเห็นเขาประกาศเขียนไว้อยู่นะแต่ว่าที่พื้นที่แถวนี้ส่วนใหญ่มันเป็น ของพวกหน่วยงานราชการนะที่อยู่ติดริมทะเลททท.บ้างทหารบ้างอะไรเงี้ยอยากมาผ่อนคลายกลับไปนั่งหน้าคอมไอเดีย คิดออกนะครับ ไม่แน่ครับผม มันจะคิดออกตอนช่วงที่กระเป๋าแบนๆน่ะอันนั้นคิดออกดีนักแล ไม่ว่าอะไรมันก็เป็นไอเดียเป็น inspiration หมดนะ <laughs> ตอนเงินไม่มีเนี่ยเป็น inspiration ที่ดีนักเชียว อันนี้ก็ วอนเฮาส์ ร้านกาแฟยามเช้า Brave Bar เช้านี้ก็บรรยากาศผู้คนไม่เยอะเลยเพราะว่ามันเป็นกลางๆสัปดาห์นะคนจะเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นศุกร์เสาร์นะครับผมศุกร์เสาร์อาทิตย์ โดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์นี่จะมีถนนคนเดินบางแสนตรงโซนแหลมแท่นซึ่ง อยู่คนละฝั่งกับโซนนี้นะ โซนนี้ส่วนใหญ่ตอนกลางวันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่จะเป็นช่วงกลางคืนมากกว่า ช่วงกลางคืน หรือไม่ก็เป็นช่วงเช้าที่ หลายคนแห้ง แล้วก็นอนกันอยู่ริมหาดตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปอยู่ที่ปลายหาดวอนนภากันเดี๋ยวพาเดินดู โซนที่เป็นตลาด นี่เป็นโรงเตี๊ยมหาดวอน ยังวอนมีทุกอย่างนะทั้งโรงเตี๊ยมนี่จีนใช่ไหม หาดวอนนี่ <coughs> สไตล์จีนสไตล์เกาหลีมีหมด วอนนามาดวอนนามาด เล็กคอฟฟิงอะไรเนี่ย ร้านกาแฟ นี่ปั๊บเฮาที่ผม มานั่งชิวๆดูเพลงเพื่อชีวิตบ่อยๆจะมีแฮมเมอร์งาคาราวานคาราบาววันศุกร์ที่7 เมษายนผ่านมาแล้วหรอยังนี่ มาครบวงเหรอ อันนี้จะเป็นโซนญี่ปุ่นบางแสนตอนนี้เขาล้อมผ้าอยู่ แต่จะมีอีกโซนก็คือโซนตรงถนนข้าวหลามนะครับที่เป็นตลาดปลา บางแสนก็จะมี โซนที่เป็นเหมือนญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับผม พิพิธภัณฑ์ทางทะเลอยู่ตรงไหนครับอยู่ในมอบูนะครับผม อยู่ในมอบูข้างๆจึงเยื้องห้างแหลมทอง หมุดไว้ที่มั่งห้างแหลมทองนะครับผมในมอบูรพานะครับผม เพิ่งเปิดวันนี้เองมั้งเมื่อวานวันที่เท่าไหร่เมื่อวาน ช่วงเด็กรับปริญญามอบูรับปริญญาเพิ่งเสร็จมั้งเพิ่งเปิด หยุดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ บางแสนเจริญมากค่ะน่าอยู่ สวัสดียามเช้าครับผมสวัสดีนะครับคุณไพศาล เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาที่หยุดกันแถวนี้แถวนี้เรือเยอะ นี่โรงแรมที่ผมแนะนำ ยังไม่เคยมาพักแต่ผมชอบหลังคากลมๆ รู้สึกจะพันกว่าบาทมั้ง เดี๋ยวเราหาที่จอดแถวนี้กันดีกว่า โซนนี้จะเห็นเรือเยอะหน่อย เดินดูบรรยากาศแถวนี้กันสักเล็กน้อยนะครับผม ก่อนที่ผมจะหยุดถ่ายรูปแล้วก็เอาไว้ลงเพจบางแสนแหลมแท่นวันนี้นะครับผมเผื่อใครที่อยากไป ดูภาพนิ่งบ้าง แต่เดี๋ยวคลิปที่เราพากันมาดูยาวๆนี้เดี๋ยวผมก็จะไปดาวน์โหลดมานะแล้วก็ เอามาลงตรงๆนี่แหละ <laughs> ขี้เกียจตัดต่อ เป็นบรรยากาศนะครับเป็น memory ใน ยามเช้า วันนี้ปั่นมาตั้งแต่ปลายหาดวอนนภามายัน ไม่ใช่ที่ปลายหาด ปลายแหลมแท่นมาจนยันหาดวอนนภาเลย วันนี้ไม่ค่อยมีคน คนน้อย ดูสิ มีหอยมีอะไรแบบถูกพัดพามาจากท้องทะเลเยอะเหมือนกันนะ พร้อมกับขวดพลาสติก อันนี้ก็เป็นอีกป้ายหาดบางแสนล่าง แอดเอาเรือลงไปขับเลยเออเหรอ <laughs> เรือเราน่ะเหรอเรือลำเล็กๆเราเนี่ยเหรอ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยคลื่นแค่นี้ก็จริงๆคลื่นริมฝั่งไม่เท่าไหร่แต่คลื่น ไม่ใช่คลื่นไกลฝั่งไม่เท่าไหร่แต่มันจะโดนคลื่นริมฝั่งนี่แหละซัด จุดตกปลาตรงไหนแนะนำถ้าจุดตกปลาส่วนใหญ่เขาจะ ตกปลาตรงโซนแหลมแท่นนะครับผมอันนี้โซนหาดวอนนภานี่ส่วนใหญ่จะเป็นเรือประมงแบบนี้โซนแหลมแท่นก่อนถึงเขาสามมุขนะครับจะมีสวนสาธารณะตรงแหลมแท่นเขาจะตกปลากันตรงนั้นกัน bye bye ตาบูธ bye bye ครับคุณน้องเล็ก <laughs> ไปแล้ว bye ครับคุณแอปเปิล bye ครับคุณจี๊บ